สวัสดีจ้า มื้อนี้แอลกะอีพามากินตำแตงหมูยอลวกผักนะจ๊ะ มื้อนี้ก็เป็นเฮ็ดคลิปแรกเด้อจ้า กะอิเขินๆแด่จ้ะ มากินได้เลยจ้ะ อืม เผ็ด แอลก็เป็นคนเว้าบ่ค่อยเก่งเด้อจ้า เฮ็ดคลิปแรกกะอีเป็นเขินๆอายๆแด่จ้า ก็เว้าภาษาบ้านเจ้าของเลยเนาะจ้าเนาะ มีทั้งข้าว ข้าวสวย แล้วก็มีทั้งขนมเส้น แล้วก็ลวกผักจ้ะ มื้อแรกก็กินก็คืออีเขินๆแด่เด้อจ้า แบบก็อีมีแต่กินแต่ก็บ่ค่อยเว้าเด้อจ้า ก็ขอโทษขออภัยเด้อเด้อจ้า ก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอลได้เด้อจ้า ถ่ายคลิปมื้อแรก บ่ดีหม้องใดก็ติชมได้เด้อจ้า ย้านมันแสบท้องเนาะ แอลก็เลยเอาข้าวมากินก่อน กินคนเดียวก็อีเขินๆ เว้าบ่ค่อยเก่ง <laughs> ตำแตงเผ็ดคัก ว่าอีถ่ายตอนกลางวันก็บ่ค่อยมีเวลาขายของจ้ะ ขายน้ำ ขายกาแฟ ถาดก็อีเป็นเอียงๆได้เด้อจ้าก็ บ่ค่อยชำนาญเที่ยจ้า ก็กินในห้องไปก่อน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปจ้ะ ถาดเอียง ลวกผัก จ้ะ ค่อยๆปรับปรุงไปจ้ะ บ่เคยแต่ไลฟ์สดปกติก็บ่ค่อยไลฟ์สดอยู่แล้วค่ะ เป็นเขินๆกล้อง ค่อยๆปรับปรุงไปจ้ะ ซดน้ำก่อน ลวกผัก ลวกผัก แล้วเป็นน้องใหม่ คันบ่ดีหม้องใดก็ติ ติได้เด้อจ้า คลิปแรกจ้ะ <laughs> แล้วก็อีบ่ค่อยเว้า กิน เว้าบ่ค่อยเก่งปานใดจ้ะ เป็นคนเลยจ้ะ ก็อีเว้าภาษาบ้านเจ้าของค่ะ ก็อีเว้าภาษาอีสาน ภาษากลางหยังก็มันก็อีบ่แบบถนัดอะค่ะ ก็คือแบบเว้าภาษาเลยเจ้าของก็อีแบบ เป็นตัวของเจ้าของดีจ้ะ อาบน้ำหน้าสดมาถ่ายเลยจ้ะ ถ่ายในห้อง มันมืด ข้างนอกก็บ่ค่อยสะดวกก็เลยเข้ามาถ่ายในห้องจ้ะ กินเห็นข้าวกินเห็นขนมเส้น <laughs> คันมีหมู่กินคืออีแซ่บเนาะจ้ะ ติได้เด้อจ้า บ่ แซ่บแซ่บ เผ็ด เว้าบ่หลายเว้าบ่เก่งก็ขออภัยหลายๆเด้อจ้า เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็อีปรับปรุงไปเรื่อยๆจ้า แบบบ้านๆ เฮ็ดไปก็อีค่อยๆเก่งไปเนาะจ้ะเนาะ อ้ายแซ่บ แอลก็ขอเอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ก็สวัสดีจ้า